ก็ดีใจที่แฟนคลับแบบให้การตอบรับเป็นอย่างดีครับโซเอาไป 2 รอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ ใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ เป็นแบบ live streaming ครับผม
ใช่ ก็คือก่อนวันนี้ตอน4โมงเย็นแล้วก็วันพรุ่งนี้ก่อน4โมงเย็นครับ
ครับ
แต่นี่เป็นแบบเป็น feel แบบ festival ที่แบบยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับ 8 คู่ 16 คน บอกเลยว่ายิ่งใหญ่จริงๆ เพราะว่า มีคอนเสิร์ตที่ไหนแบบคนเยอะขนาดนี้ไหม
เออ
ฮะ
อ๋อ
ฮะ
ยังมี RS อะ
โอเคครับ
เอา
นอน
จะมีความพิเศษยังไงโอมและนนท์
ครับมันก็ด้วยความที่มันเป็น หลายคู่แหละเพราะว่าก่อนอันนี้มันก็จะอาจจะแบบว่ามีประธานนักเรียนใช่ไหมแก๊งประธานนักเรียนมี ON มี feel แฟนฟันที่มันมี 3 คู่อะไรเงี้ยเราก็ครั้งนี้มันก็เพิ่มดีกรีความอลังการขึ้นไปอีกมันมีความ 8 คู่ 16 คน ซึ่ง เวทีเนี่ย ยืนกันก็แน่นสุดๆเลย แล้วก็มีแดนเซอร์อีกอะไรอีกมันจะยิ่งอลังการขึ้นไปใหญ่ครับ
ใช่ครับ
ด้วย character ของแต่ละคู่เนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นความเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้ว ก็ต้องไปดูว่าสามารถ blend ออกมาเป็นโชว์อย่างไรได้บ้าง
ใช่ครับ
คนเนี่ยมันแบ่ง part การโชว์กันยังไงบ้างที่เราคุยกันมาที่ดูสคริปต์มาแล้ว
เหมือนโชว์ประมาณ 7 ชั่วโมงครับ
7 ชั่วโมงเลยเหรอ เอาเลยเหรอ เอาไปเล่นไป
เอาเป็นว่าแต่ละคู่ก็จะมี part ของคู่ตัวเองแล้วก็จะมีการ collaboration กันด้วย แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น part ที่เขาเหมือนมา fight กัน
อย่างธีมของคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คือว่าการปฏิวัติความรัก
Revolution
ใช่
Revolution แปลว่าอะไรครับคุณภูวินครับ
มันเป็นคำว่า love กับ revolution revolution คือปฏิวัติครับ
ใช่ครับ
การปฏิวัติความรัก
บวกกันชื่อเท่ดีครับ
อ่ะอย่างเริ่มกับเอิร์ธมิกคู่เรา ซ้อมเหนื่อยแค่ไหน
โอ้โหเรียกว่าหลังหักได้เลยฮะ
ไม่ได้อย่าขำพี่เขาอย่าขำ
เฮ้ยพี่ไม่ได้ตลก
เออ
เขามา
เราขายอะไรลูกเราขาย
อ่ะเป็นยังไงบ้างคู่เรา
เราขายหล่อ แต่บางครั้งก็ขายตลกเหมือนกันครับแต่ครั้งนี้บอกเลยว่าเราจะสายเป็นความนุ่มนวล เพราะว่า signature ของคู่เราก็คือว่าเป็นความห่วงใยกัน แล้วก็คอย take care ดูแลกันครับ เชื่อไหม
อ่ะคู่อื่น
อ่ะ
โอมนั้นนนท์ก่อน
เราจะมาสายร้องทั้งคู่ไหมหรือว่า
อะไรนะครับ
เราสายร้องไหมเราทั้งคู่อ่ะ
เราสายเดือดดานอยู่แล้วครับ เพราะว่าเปิดซีรีส์มาเราก็ต่อยตั้งแต่ซีรีส์แรกแล้ว ดังนั้นถ้าสมมติว่าใครได้ดู ON Friend City ไป เดือดประมาณไหนเราก็จะเดือดประมาณนั้นแหละครับ
อารมณ์เหมือนว่า Bad Buddy เป็นยังไง Our Skyy ของพวกเราเป็นยังไง มันก็เป็นภาคต่อกันไปของ ON อย่างเงี้ยครับ
งั้นแสดงวันนี้ก็ฟาดด้วยเพลงบนเวทีด้วยกันเลย
ใช่ครับ
ไม่เอาไม่ต้อง
โอ้ยพูดเหมือนรู้เลยอ่ะ
แปลว่าเดือดแน่นอน
เดือดแน่นอนครับ
อ่ะ
เอาไปเข้าตังไปเข้าตัง
โอ๊ต
หล่นเอง
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
อ่ะเปิดเข้า
ตรงกลางตรงกลางหน่อย
ขยับขยับขยับ
ขยับขยับเข้ามา
ขยับเข้ามาขยับเข้ามา
สลับสลับสลับ
สลับที่ก็ได้
สลับที่สลับที่สลับที่
เชิญครับ
ครับผมก็สำหรับโชว์ของคู่พวกเราก็
อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นปีครับว่าจะขายเท่กันนะครับ ปีนี้ก็
นะขายเลยนะ
ขาย
ขายเลยนะ
เขาต่างที่อะไรดูหน้าโค้ชด้วยหน้าโค้ชดูว่างเปล่ามาก
ขายเลยนะขายเลยนะ
คุณพูดเหมือนที่คุณนัดกับผมมาหน่อยสิ ยังไงยังไงคอนเซ็ปต์ของเราเป็นยังไง
ก็เป็นเพลงที่เลือกเองครับ
ครับ
ทุกคู่ก็จะเป็นเพลงที่ตัวเองอยากเขาเรียกว่าอะไร represent ความเป็นคู่ตัวเองออกมาครับผมใช่
ครับใน part ของพวกเราเนี่ยมันก็จะมีความแบบเรื่อยๆ ไม่แบบ
อะไรนะ
เรื่อย
คือด้วยความที่ nature ของพวกเราเป็นคนแบบเรื่อยๆ
ชิวๆสบาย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 ชิว
สบายสบายนั่นแหละใน part โชว์ของพวกเรามันก็เลยจะเป็นโชว์ที่ดูเรื่อยๆ ดูได้สบาย
ๆชิวๆดูท่องอวกาศเลย
ผ่อนคลายผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วรสชาติจะเป็นยังไงหวานขมหรือว่าจะเป็นยังไงของเรา
ไม่บอกเป็นความลับถ้าอยากรู้ต้องรอดูเองครับ
ว่ามันอะไรเรื่อยๆ
เรื่อยๆมาที่
โอ้เจมีไนน์เลยค่ะ
ไปแล้ว
แล้วเจมีไนน์โฟร์ตรงกลางนิดนึง
อ๋อ
สลับสลับที่สลับที่นิดนึง
ระวังสาย
ชึบชึบ
เราแกะปูเสร็จแล้วนะ
ครับ
แล้วของคู่เราเหรอ
ผมคิดว่าความแตกต่างของพวกเราทั้งสองคนกับพี่ๆทั้ง
คือความเป็นเด็ก
โอ้ยทำไมน่ากลัวมากเลยคือความเป็นเด็กครับคือความสดใหม่ของพวกเราครับ
นั่นไง
เราสดด้วยอายุเหรอ
ใช่สดด้วยอายุแล้วก็สดด้วยพลัง
โค้ชว่าพี่อ่ะ
ขอโทษนะ พี่ก็สดใหม่เหมือนกัน
ให้เกียรติพี่ฟอสด้วยให้เกียรติพี่ฟอสด้วย
โอ้
ดูเรื่องอายุ
คือเราจะเป็นเด็กอ่ะ
ใช่เป็นเด็ก
จะมีการแจกความสดใส
ใช่แจกความสดใสให้ทุกคนนะครับ แต่ว่าก็จะมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์หลาย ๆ คนเหมือนกัน อยากให้ไปรอดู
เจมีไนน์
เจมีไนน์
เซอร์ไพรส์ที่เขาว่าเป็นยังไง
ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มี
มีหน่อยมีหน่อย
ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เลยครับ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็จะมีอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นจากคอนเสิร์ตเก่าที่เราทำมาครับ ก็จะเป็นเพิ่มเติมมาจากคอนเสิร์ตเก่าแล้วมีอะไรใหม่ๆมาอีกครับ ก็อยากให้ลองติดตามชมกันครับ
โอเคขอ
ด้านหลังบ้าง
ขอข้างล่างขึ้นข้างบนเอา
ด้านหลังบ้าง
เอาแล้ว
ขึ้นแทนสุดขึ้นแทนแล้วขึ้นแทนแล้ว
เอา center ก่อน
จุงกระดังเลยจุงกระดังเลยพวกเราเลยค่ะ
ครับผมสำหรับ LOL นะครับ ก็จะมีความแตกต่าง แล้วก็เหมือนออกมานอกกรอบมากกว่า FFF นะครับผมก็เหมือน FFF ก็ขายน่ารักไปแล้วใช่ไหมครับ
คู่เราขายอะไรคู่เราขายอะไร
อะไรนะครับ
คู่เราขาย
ขายเหรอ
ขายโจ๊ก
ขายหน้า
ขายหน้าตาขายหน้าตา
ขายหน้าตา หน้าตา
แสดงว่าคู่เรามาสายตลกใช่ไหม
เฮ้ยก็เราไม่ได้ตลกขนาดนั้นครับผมจริงๆเราเป็นคนซีเรียส
ใช่
ซีเรียสการงานครับผมหัวเราะอะไร
สักมุกไหมดังสักมุกไหม
เออไม่เราซีเรียสเราซีเรียสเราเย็นโลกนี่
แสดงว่า แสดงว่าคู่เราไม่ชิวๆแบบเฟิร์สข้าวตังแล้ว
ไม่ค่อย ไม่เรื่อย
ไม่เรื่อยๆบอกเลยว่าของเราเนี่ยคือแบบ
เอาเรื่อง
คือแบบมาแล้วแบบเอาเรื่องเลย เอาเรื่องแค่แบบ จุดหนึ่งแล้วก็เรื่อยๆต่อ
ใช่ไหม
เอายังไงคือเรื่อยๆก่อนเรื่อยๆก่อนแล้วก็ค่อยๆจุด
เฮ้ยไม่อยากพูดเยอะ
บอกไม่ได้
ผมว่าถ้าเกิดพูดไปอะเดี๋ยวจะต้องหลุดอะไรสักอย่าง
เห็นทีมงานบอกว่ายกพริกมาทั้งสวนเลยนะ
โห
ยกอะไรนะ
พริก
ยกพริก
เออ
เด็ดง่ายกว่า
เป็นยังไง
อ่ะมา
ปอนภูวินบ้างปอนภูวินก่อนนะ
เราจะร้องหรือจะเต้น
ครับผมคือพวกเราสองคนก็ซ้อมจนปวดหลังแล้วนะครับผมตั้งใจเลยว่าคอนเสิร์ตเนี้ยผมจะมาเป็น main vocal อาจจะไม่ค่อยได้เต้นเยอะก็มาขายหล่อร้องเพลงกัน
อ้าวคือ
ตลอดเวลาคือต้องบอกว่าตลอดเวลาระยะ 2 เดือนที่ผ่านมาแบบเขามีการไป up skill การร้องของเขาอยู่นี่ล่าสุดถ้าใครได้ไปเห็นใน Twitter นี่เขามีลงคลิปร้องเพลงด้วยใช่ก็ถือว่า way รอบนี้เราจะมาอีก way หนึ่งรอบนี้เราจะมาใน way ที่แตกต่างจากที่ Feel แฟนฟันเราอาจจะมีความแบบสนุกความเฮฮารอบนี้เราจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งให้ทุกคนได้เห็นครับ
แสดงว่าภูวินจะเต้นแทนปอน
ฮะอ้าวผมไม่ได้พูดนะ ผมแค่บอกว่ามันอาจจะไม่เหมือนเดิม
เราจะร้องเพลงสักเพลงร้องไหมเราไปเรียน
อะไรนะ
เป็น vocal แล้วเนี่ย main vocal
อ๋อจะร้องตอนนี้เหรอครับว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวครับผม
โอ้โหอยากกดดันนะพี่
กดดันโหนี่กดดันนะเนี่ย
เอ้ยผมดูพี่พูดแทนคนดูคนดูทางบ้านว่าแบบคนดูทางบ้านอยากดูดังนั้นถ้าอยากดูนะครับผม TTM Live นะครับ
แน่นอนแน่นอน
สลับความเข้ามา
ปอนเข้ามาปอนเข้ามา อาจจะไม่ที่สลับกับปอนภูวินเลย
จะได้สลับทีเดียว
ครับ
ครับผม
คู่เรายังไง
ที่บอกว่า
ถามว่านะครับ
มันอะไรยังไงที่บอก
จะร้องอย่างเดียวไม่มีเต้นไม่คู่เราด้วยช่วงวัยของเราแล้วหมายถึงว่าเราแบบว่าเราโชว์เสียงพลังเสียงไงพี่ฟอสอยากกดดัน
อ๋อ ไม่จริงๆเขา main vocal ใช่ไหมฮะ ผมสองคนนี่ main visual main visual มั่นใจไว้ก่อน
ชั่วชั่วชั่ว
แต่ว่าสองคนนี่คือก่อนหน้าที่จะมีคอนเสิร์ตคือตีตั๋วเข้าโรงพยาบาลกันสองคนเลย
อ๋อ
ซ้อมหนักหรือว่า
คือยังไงเกิดอะไรขึ้น
กลัวใช้ประกันไม่คุ้มครับ ก็เลยแวะไปนอน
จะหมดอายุพอดี
ก็เลยขอไปนอนหน่อยนึง
แต่จริงๆก็ไม่ได้อยากเข้าแล้วแต่
เหมือนพูดเล่นนะแต่พูดจริงไอเนี่ย
เออเจ็บตัวบ่อยอะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราจะ present ตรงไหนร้องเพลงหรือจะเอาเต้น
เนื่องจากมันเป็นการเดบิวต์คอนเสิร์ตแรกของพวกเราครับ
เดบิวต์เดบิวต์เดบิวต์
แก้สิแก้สิ
โอเคโอเคโอเค
เห็นเล่นบ้างอะอยากเล่นบ้าง นั่นแหละครับ พวกเราก็
มีเซอร์ไพรส์มาให้ครับ ก็จะได้เห็นบุ๊กในอีกแบบที่ไม่เคยเห็น แล้วก็จะเห็นผมแบบที่ไม่เคยเห็นแน่นอน ผมรับรองเลยว่าทุกคนต้องวู้ฮู้ ยิ้มหน่อยนะเจมีไนน์อยู่ไหนมองไม่เห็น อยู่ไหนอยู่ไหน
แต่ร่างกายพร้อมใช่ไหมคะ เพราะว่าบุ๊กมีอาการบาดเจ็บ
เราได้ไหวไหม
พร้อมครับพร้อมครับพร้อม100%แน่นอนครับ สนุกแน่นอนครับ แล้วก็คงคอนเซปต์เดิมครับ รักกันดีตีกันตายครับ
ใช่ เพลงที่เลือกมาก็ mood ก็เหมือนคู่เราเลยครับใช่เพลงของเราก็เชื่อเลยมันเพลงนี้ละกัน มันได้ความสนุกได้ความทะเล้นแล้วก็แบบมันมีตีกัน
อาจจะเลือกกันได้ตีกันก่อนนะ
พี่เขาเริ่มถามนี่แล้วนะเขาเริ่มจะแบบเจาะเราแล้วนะ เราจะหลุดแล้วนะ
ส่งมาให้ผม
เดี๋ยวบุ๊กก็หลุด
ผมไม่หลุดหรอกครับ อะไรพี่ถามว่า
คือว่าเตรียมเพลงมา
ตอนเลือกเพลงตีกันไหม
อ๋อไม่ครับ
ตีครับ
ตีแล้ว
ตอนนี้ยังตีเลย
ไม่เหมือนที่เตรียมเลย
แต่ว่าออกมาแฟนๆน่าจะชื่นชอบ
ครับผมครับ
แฟนๆชอบแน่นอน
ครับ
เราเวลาซ้อมของเราเป็นยังไงบ้างคู่เรา
หนักหน่วงเหมือนกันนะ
เอาเลยเฮีย
ก็ถ้าแฟนคลับตาม story พวกเราก็ส่วนมากพวกเราก็จะไปสุมหัวเรียนร้องเพลงกัน
ใช่ส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่นู่นส่วนใหญ่
ใช่ ตั้งแต่ต้นปีครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเป็น debut showtime ครับ
Showtime ครั้งแรก
ก็ของโชว์ของพวกเราก็ประมาณ เหมือนพวกเรานั่งอยู่บ้าน
feel homey
ผมจะพาทุกคนเข้ามาอยู่ในบ้านของผมในบ้านของผมสี่
อยากให้ feel ว่าแบบมันอบอุ่นแค่ไหน
พาไปคุมทุกห้องเลยไหมฮะในบ้าน
อะไรนะครับ
ได้หมดนะครับ
ได้หมดครับ
มาสิครับ
แต่ของเราไม่เรื่อย
ไม่เรื่อยครับไม่เรื่อยครับ
เรามีความตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆแทรกเข้าไปนิดๆหน่อย
เวลา เวลาเราทำงานเหนื่อย เวลาเราอยากมีความสุข อยากหาที่ safe zone เราก็จะกลับมาที่บ้าน
ใช่
อันนี้ผมจะให้ feel แบบนั้นกับทุกคน
ๆที่จริงพอแข่งคู่เนี่ยมันมีการ collab คู่อื่นมา
collab คู่อื่น อ๋อเหมือนที่
ไม่เป็นไป
ไม่ได้คอแล้วให้คอ
วันเกิดใครปะครับ
มาบุ๊กต้องดูแลคนดู
อ๋อพ่อผมเอง
จริงๆการ collab การโชว์ที่มี collab กันอ่ะเป็นยังไง
เหมือนที่เอิร์ธมิกบอกครับถ้าใน part ของ collab ก็จะ มีหลายส่วน มีทั้งพันธมิตร แล้วก็มีทั้งนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด ก็เดี๋ยวไปรอดูครับ
ตอนนี้เข้าใจได้แต่เมื่อกี้ที่คือไม่ชอบที่หน้ากันหรือว่ายังไง
รอดูดีกว่า เพราะว่าแค่ผมพูดพันธมิตรแค่นี้ก็ spoil แล้วฮะ
เอ้ยแต่ผมอยากรู้ เรามาในธีม Revolution เฮียนิยามความรักว่ายังไง
นี่ถามใครถามหมอเหรอ
อ่ะ
ฉีกเลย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 
ความรักเหรอ ก็พวกเราทั้ง 16 คนนี่แหละครับ
ของผมอะ อยากให้เขาไปดูในโชว์มากกว่า
ให้นิยามโชว์ของเราสองคนดีกว่าว่ามันจะแบบเป็นยังไง
ก็ ผมว่า feel good ครับ แล้วก็มีความ ผมบอกไม่ถูกอะแต่มันคือความรักที่เราจะให้ต่อทุกคน
มันสำลักความสุขจนล้นเหรอครับ
เราได้ดูโชว์แล้วเหรอ
อ๋อผมดูทุกคู่แล้ว ผมค่อนข้างคาด
ร้อยรอบไปแล้วฮะ
สบายอยู่นี่เอง
อ่ะสุดท้ายแล้วใครจะฝาก
อันนี้เป็นตัวแทน
น้องสุดน้องสุดมาเจมินายโฟร์
มา
ฝากคอนเสิร์ต
มาฝากแล้วมาฝาก
อะไร
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เนี่ย
บอกให้พี่มิกฝากเนี่ยพี่
เมื่อวานเราแกะปูเรายังจริงจังกว่าเต้นเพื่อเต้นอีก
อ๋อได้ครับ
อ่ะฝาก
ไปเลยโฟร์ทสู้ๆเพื่อน
ครับ ครับสำหรับใครนะครับที่มีบัตรอยู่แล้วก็มาดูพวกเรากันได้แต่ใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับ สามารถซื้อแบบ live streaming ได้นะครับ ปิด 4 โมงเย็นทั้ง 2 วันเลยครับ สามารถ
เปิดเอ้ยปิดถูกแล้ว
4 โมงเย็นถูกแล้ว ใช่ครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนได้เห็นพี่ๆแต่ละคนเนี่ยโชว์แต่ละโชว์บอกเลยผมเป็นมัมหมี่พี่ฟุกเอ้ยไม่ใช่พี่บุ๊กผมเป็นมัมหมี่พี่บุ๊กด้วย อยากให้ไปรอดูพี่บุ๊กด้วยน่ารักมากแค่ไม่
มามี
เอ๊
อะไรอยากเจมินายอ่ะเจมินายดูแล้วเรา ship คู่ไหนที่สุด เราดูแล้วเอ๊ะคู่ไหนสุด
ผมเห็นด้วยกับโฟร์ททุกอย่างเลยครับ
เล่นง่ายไปแล้ว
เอาง่ายเลย
โอเค
มัมหมี่ใครเหรอครับ
เออเรา ship คู่ไหน
อ๋อผมเป็นมัมหมี่เหรอ ผมมัมหมี่ปอนนราวิทย์แล้วกันครับ
ทำไมอ่ะเขา
ขอบคุณนะครับ
เขา so cute อ่ะ
You so cute
เออเธอน่ารักน่ารัก
รับรองได้ความสุขเต็มเปี่ยมแน่นอนครับเตรียมตัวรับแรงกระแทกเลยครับ
ครับ
อ่ะงั้นให้ภูวินฝากให้ภูวินฝากแฟน
เย้
Yeah, it's your turn, bro.
ครับผมว่าเรื่องแบบนี้ผมน่าจะต้องให้เจมีไนน์ฝากครับผม
อ้าว อะไรวะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ดีกว่า โอเค Okay, guys, if you're an international fans and you're not in Thailand right now, or if you can't come to the concert, or if you don't have the ticket right now, you can buy the live streaming ticket through TTM Live until 4 p.m. on both days. Yeah, we're hoping to see you guys online. Thank you.
โอเคขอบ